สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พุทธแคสต์ชวนคิดนะคะ เป็นพอดแคสต์ที่ว่ากันด้วยเรื่องพุทธพุทธกับคิดคิดเด็กน้อยที่จะมาฟังเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เข้าใจง่ายๆ ฟังไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธแคสต์ชวนคิดนะคะ และครูก็ยังอยู่กับพี่โฟม พี่ฝ้าย พี่ส้มนะคะ ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าเป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่า หลายคนมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากอ่ะพี่ฝ้ายถามมาเลย
ค่ะครูมีคนถามเข้ามาค่ะว่าถ้าคุณพ่อเลือกที่จะบวชไม่สึกอะค่ะแล้วก็ทิ้งภาระต่างๆไว้อย่างเงี้ยค่ะครูจะเป็นบาปหรือเป็นบุญกันแน่คะ อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนคุณแม่ของเขาเนี่ยค่ะก็ชอบที่จะเข้าวัดเข้าวาแต่การเข้าวัดเข้าวาของเขาเนี่ยค่ะทำให้เขาเมินเฉยเพิกเฉยต่อสิ่งรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ควรหรือว่าไม่ควรคะ
โอเคมีคำถามนี้เกิดขึ้นเยอะมาก คนหลายคนนะคะใช้ศาสนสถานเป็นการหลีกหนี ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ พระพุทธศาสนาไม่เคยสอนให้ใช้ศาสนาเป็นการหนีเลยนะคะ แม้คนจะไปบวชเนี่ย พระพุทธเจ้ายังให้ ประกาศออกมาเลยว่าคุณไม่ได้เป็นหนี้ใครนะ คุณไม่ได้หนีอาญาแผ่นดินนะ มาบวชเนี่ย ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นหนี้คนอื่น คุณต้องไปใช้หนี้ให้จบ ไม่ใช่ใช้การบวชเป็นการหนีภาระหน้าที่ของชีวิตตัวเอง ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราสามารถบรรลุธรรมได้ แม้กระทั่งอยู่ใน เพศสภาพเป็นฆราวาส คือเราไม่ต้องบวชก็ได้ อย่างพระนางวิสาขานะคะหรือ ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐี พวกนี้ไม่ได้บวชเลยนะ แต่บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลทั้งสิ้นเลยนะ ฉะนั้นการที่เราจะหนีด้วยบอกว่าไม่เอาแล้วเบื่อเบื่อเบื่อเวลาที่เราเบื่อหน่ายโลกมันจะมีเบื่อสองประเภท เบื่อแบบปัญญากับเบื่อแบบกิเลสต้องแยกให้ขาด เบื่อแบบปัญญาคืออะไร เบื่อแบบปัญญาคือเฮ้ยมันเต็มแล้วอ่ะเราทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ เช่นอย่างสมมุติว่า kru Ngor รู้สึกว่าเฮ้ย kru Ngor ก็ประสบความสำเร็จในด้านการทำงานแล้ว ชีวิตครอบครัว kru Ngor ก็มีความสุขดี แต่มันไม่ใช่สาระเลยอ่ะ บ้านหลังใหญ่ๆนี้ วันหนึ่งก็ต้องเสื่อม ไม่ใช่สาระที่ครูจะไขว่คว้าชื่อเสียงเกียรติยศไม่ใช่สาระ เพราะเดี๋ยววันหนึ่งครูก็ต้องตายมันไปกับครูไม่ได้ สาระของครูคือครูต้องการความฉลาดทางปัญญา ครูเบื่อหน่ายสาระพวกนี้แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเบื่อหน่ายทางปัญญานะคะ แต่มันจะมีเบื่อหน่ายอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเบื่อหน่ายทางกิเลส เขาเรียกว่าปฏิฆะ ปฏิฆะคือการปฏิเสธความจริง เช่น โอ๊ย พ่อแม่ทะเลาะกันจัง เบื่อจังเว้ย หนีบวชดีกว่า อุ้ยธุรกิจเจ๊งเจ๊งเจ๊ง เบื่อจังเว้ย หนีดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าเป็นการหนีนะคะ ไม่ใช่เป็นปัญญา แต่เป็นการสร้างกิเลสตัวใหม่ขึ้นมา พอคุณไปบวช ไปเป็นพระ ไปเป็นชี คุณก็ไปสร้างปัญหาใหม่ ให้กับวัดอีก นะคะ ฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไร คนเนี่ย ถ้าศึกษาพุทธศาสนาดีจริงๆ จะกลับไปดูแลครอบครัวตัวเองจะกลับไปรับผิดชอบ หน้าที่การงานของตัวเอง เช่นชาวบ้านที่หมู่บ้านนาโศกหังนะคะจังหวัดอำนาจเจริญ ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยมาปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องกับพระอาจารย์ต้น เข้ามาเล่าให้ครูเงาะฟังโหครูเงาะอยากให้ทุกคนได้เห็นหมู่บ้านนี้เหมือนฮอกวอตส์อะคือทุกคนแบบเฮ้ยคือชาวปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงอะทุกคนพูดจาภาษา มนุษย์อย่างแท้จริง แล้วอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันอย่างแท้จริงลูกเด็กเล็กแดงนั่งปฏิบัติธรรมครูเงาะจะไปล้างจานเขาบอกว่าให้เด็กล้างเถอะครูเงาะให้เด็กมันได้ทำบุญบ้างอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็มีความสุขชอบทำบุญเด็กล้างจานกันอย่างมีความสุขเจอกันเนี่ยไหว้กันอย่างแบบเขาสอนกันว่าเราไม่ได้แค่ยกมือไหว้แต่ เรากราบจิตของคนอีกฝั่งหนึ่ง เรากราบความเป็นพุทธะคือในมนุษย์ของกันและกันเราให้ความเคารพกันจริงๆหรือยังกราบพระเนี่ยโอ้โหเขาบรรจงกราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์เรากับพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงหน้าเขาเลยแล้วเหนือไปกว่านั้นคุณนั่งอยู่เนี่ย ป้าคนหนึ่งเขามานั่งหาครูครูเงาะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยป้าคนนั้นเขามาถามครูเงาะบอกครูเงาะครูเงาะเพิ่งปฏิบัติธรรมใช่ไหมแล้วแกก็เล่าเลยแต่ก่อนเนี่ยป้าเนี่ยนะนางมารร้ายอย่างที่สุดเลยเป็นไฟเผาครอบครัวตัวเองเผาลูกเผาสามีตัวเองอยู่กับใครก็รุ่มร้อนครูเงาะ จนกระทั่งป้ามาฝึกธรรมะกับพระอาจารย์ต้นเนี่ยโอ้มันสงบสุขจริงๆครูเงาะเอ้ยมันร่มเย็นลูกหลานก็กลับบ้านนะเพราะว่ามันกลับแล้วพอกลับมาแล้วมันไม่ร้อน นี่ ถามว่าป้าคนนี้บวชไหมไม่ได้บวช ทำนาทำมาหากินของแกตามปกติแปลว่าใช้ชีวิตตามหลักธรรมอย่างแท้จริงคำว่าตามหลักธรรมคืออะไร เข้ามาพิจารณาในปัญญาไม่ใช่นั่งสวดมนต์นะไม่ใช่นั่งขอพรไม่ใช่นั่งหลับตาทื่อๆแล้วลืมตามาก็ความโกรธเหมือนเดิมเพราะการที่เรานั่งสมาธิหลับตาทื่อๆเราแค่เหมือนกดพอสความทุกข์ไว้แต่ปัญญาไม่เกิดพอออกมาเจอความทุกข์เอาทุกข์ใหม่อีกแล้วเราสงบอารมณ์ได้แต่มันไม่ได้เกิดปัญญาในการแก้อารมณ์อย่างแท้จริงฉะนั้นหลักธรรมของพระพุทธเจ้าคือกลับมาแก้อย่างแท้จริงคือการเห็นขันธ์ทั้งห้าว่ามันเกิดยังไงดับยังไงเห็นตามความจริงพอคุณป้าคนนี้เห็นอารมณ์ตัวเองแทนที่จะพุ่งเป้าไปด่าลูกว่าทำไมลูกทำให้ฉันโกรธแต่กลายเป็นเห็นอารมณ์โกรธของตัวเองที่เกิดขึ้นเฝ้าดูจนอารมณ์ของตัวเองดับไปมีสติปัญญาสอนให้เห็นว่าอารมณ์ก็เป็นเพียงแค่ระบบที่ทำงานออโต้ว่าเมื่อไม่ได้ดั่งใจมันก็โกรธก็เป็นเรื่องปกติ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บอารมณ์ของคุณป้าหายก็ไม่ไปด่าลูกหลานละแล้วก็ใช้สติปัญญาหรือเหตุผลคุยกับลูกหลานด้วยเหตุผลว่าหนูพูดอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องเป็นแบบนี้คือไม่ได้พูดด้วยอารมณ์เหมือนในอดีตลูกหลานก็ฟังมากขึ้น สามีก็กลับบ้านมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ใช่แค่ครอบครัวคุณป้านี่ครอบครัวเดียว แทบจะทุกครอบครัวส้มก็ไปกับครูใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
ส้มเห็นอะไรมั่งแชร์ให้ทุกคนฟังที
เห็นถึงว่าทุกคนเขามีใจคือเขาน้อมในพระรัตนตรัยเหมือนที่พระอาจารย์ต้นสอนจริงๆเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมกันทุกคนทั้งเด็กจริงๆแบบยายจูงเด็กมาแม่จูงเด็กมาแล้วทุกคนอย่างที่ครูบอกอะคือไหว้จนหนูตกใจมากจนหนูแบบคือหนูเป็นเด็กหนูไปเขายังไหว้หนูหนูแบบเออต้องรีบยกมือแบบแทบไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูประทับใจเหมือนครูเลยจริงๆ
อืม อืม จริงมัน
ไม่คิดว่าจะมีอยู่ในประเทศไทยเราอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ตื่นตามากครูบอกเลยว่าตื่นตามากจริงๆเพราะว่าเขามาวัดเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะมา สวดมนต์หรือให้พระรดน้ำมนต์อะไรไม่มีเลยนะที่เนี่ยมาคือมาทำบุญอย่างจริงจังเลยคือมาฟังธรรม ทำบุญเสร็จทำบุญให้ทานเสร็จปุ๊บนั่งฟังธรรมครูบาอาจารย์เลยแล้วถามธรรมะครูบาอาจารย์แล้วลูกปฏิบัติอย่างนี้ลูกพิจารณาร่างกายอย่างนี้ชาวนานะหลายคนที่มาเนี่ยเป็นชาวนารู้ไหมว่าเวลาหว่าน เมล็ดข้าวเนี่ยเขาทำอะไรเขาท่องธาตุกรรมฐาน ท่องธาตุกรรมฐานคืออะไรสอนจิตตัวเองเลยธาตุกรรมฐานสี่ธาตุสี่คือธาตุดินคือเรียกปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุอย่างนี้เลยนะแล้วก็ท่องไปธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดินธาตุดินที่มีในกายนี่คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเขาท่องอย่างนี้ฝ้าย ไม่มีมาอะไรเลยเขามีแต่สร้างปัญญาให้กับตัวเองอย่างตลอดเวลาแม้ขณะที่ ทำงานไม่ได้แยกว่าอ๋อต้องนั่งสมาธิเท่านั้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมเขาปฏิบัติธรรมใน อิริยาบถปกติของชีวิต
แล้วเขาไม่ได้แค่ปฏิบัติธรรมอย่างที่ครูว่าเขาเหมือนเป็นผู้ให้ด้วยคือหนูไปกับครูเขายังเอาข้าวที่เขาปลูกเองอ่ะให้ครูด้วยแล้วเขาบอกว่าอ่ะลูกเอาของลูกไปกินนะเขายังแบ่งให้หนูกลับไปที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงยังบอกเอา kru Ngor อันนี้เอาไปฝากพี่ปัญญานะ <laughs> พี่ปัญญา
เออใช่ใช่
Workpoint อันนี้ kru Ngor เอาไปคือเขาเป็นผู้ให้แบบครูแบบอายแก่ใจมากว่าครูไม่ได้เอาอะไรไปให้เขาเลยอ่ะเขามีแต่เอามาให้เราบอกว่าหนูขอโทษหนูไม่ได้เอาอะไรมาให้เลยเขาบอกอย่าคิดอย่างนั้นเอาไปเถอะอยากให้อยากให้จริงๆแล้วเขาให้อยากให้จริงๆอะค่ะแล้วไม่ใช่คนเดียวคนนั้นมาเอาอันนี้เอาพืชอันนี้ kru Ngor ชอบกินใช่ไหมเอาไปปลูกที่บ้านสิ อย่างเงี้ยคือทุกคนมาพร้อมกับของติดไม้ติดมือครูจะต้องส่งเคอรี่กลับบ้านนะคะครั้งนั้นน่ะครูไม่สามารถแบกกลับบ้านได้อ่ะจริงๆและอีกอันนึงที่อยากจะบอกคือ ช่วงเวลาที่กินข้าวถ้าใครไปทำบุญที่วัดที่แบบว่าตักบาตรเสร็จแล้วถึงเวลากินข้าวคนก็จะแห่กันเข้าไปตักข้าวใช่ไหมแย่งกันสุดฤทธิ์ ที่นี่ไม่มีเลย ครูพอถึงเวลากินข้าวปุ๊บเนี่ยไม่มีใครลุกจนครูแบบก็เขินคุณโจอี้แฟนครูเนี่ยลุกไปก่อน <laughs> จนเดินเขินเลยอ้าวไม่มีใครมาฉันเดินอยู่คนเดียวเลย ทุกคนแบบไม่รีบเอาเลยคนแขกผู้มาเยือนนี่คือวิธีปฏิบัติแบบที่พระพุทธเจ้าสอนเลยนะพระพุทธเจ้าสอนให้ดูแลอาคันตุกะให้ดีเห็นไหมคะเนี่ยไปถึงไปเลยแขกกินก่อนเลยค่ะแขกกินก่อนเลยเราก็ต้องไปตักกินแล้วทุกคนไปตักของตัวเองตักแค่พอกินไม่ใช่ตักแบบว่าโอ้โหใส่ปิ่นโตใส่ถุงหิ้วกลับบ้านแบบที่เราเคยเห็นในวัดบางวัด แต่ที่นี่ไม่มีเลยเพราะเขาปฏิบัติธรรมจริง ผลจึงออกมาจริงคือมีความสุขกายสบายใจ วันนี้ใครที่เข้าวัดแล้วไม่ปฏิบัติธรรมจริงคุณน่ะคือพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าบุคคลผู้ทำลายพระพุทธศาสนา ไม่มีใครทำลายพระพุทธศาสนาได้ดีไปกว่า พุทธศาสนิกชน บริษัททั้งสี่พุทธบริษัททั้งสี่พุทธบริษัททั้งสี่มีอะไรบ้างมีใครบ้างก็คือภิกษุภิกษุณีเห็นไหมคะบ้านเรานะวันนี้ไม่มีภิกษุณีแล้วนะคะแต่ที่ เมืองอื่นยังมีอยู่ อุบาสกอุบาสิกาก็คือคนที่เป็นพุทธผู้ชายคนที่เป็นพุทธผู้หญิง ไม่มีใครทำลายพุทธศาสนาได้ดีไปกว่า4คน4เหล่านี้แล้ว เพราะอะไรถ้าวันนี้คุณเข้าวัดแต่คุณกลับบ้านมาแล้วด่าลูก คุณเข้าวัดนั่งสมาธิแต่คุณลืมตาออกมาแล้วทิ้งหน้าที่การงานของคุณ คุณจะทำให้คนที่เขาไม่ได้รู้ก็เหมารวมว่าพุทธศาสนาไม่เห็นสอนคนเลยเนี่ยเห็นเข้าวัดก็ยังเลวเหมือนเดิมเห็นเข้าวัดก็ยัง ไม่รับผิดชอบเหมือนเดิมยิ่งทำให้คนน่ะบั่นทอนความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา คือถ้าคุณเป็นพระ แล้วคุณยัง เรียรายเงินคนอยู่นะคะคุณก็ทำให้คนเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาได้นะฉะนั้นการที่เราเคร่งครัดในการปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างแท้จริงต่างหากที่จะเป็นการทำให้พระพุทธศาสนาสืบทอด ต่อให้คุณสร้างวัดอีกกี่วัด นะสร้างพระบรมสารีริกธาตุสร้างอะไรอีกเท่าไหร่ก็ไม่เทียบเท่าเมื่อคุณปฏิบัติดีด้วยตัวของคุณเองนี่คือการสืบสานพระพุทธศาสนาที่ดีที่สุด นะคะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าคุณปฏิบัติจริงแล้วคุณจะกลับเข้ามาแล้วคุณจะไม่หนีปัญหาคุณจะเห็นความทุกข์พอเห็นความทุกข์ดับไปต่อหน้าคุณก็จะมีเหตุมีผลแล้วคุณก็จะแก้ไขธุรกิจการงานของคุณก็จะเฉียบขาดครูเห็นนะคะอย่าง พระอาจารย์วิทยาหลวงพ่อวิทยาเนี่ยสมัยท่านเป็นฆราวาสเนี่ยท่านก็ เป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่โตทาง เชียงใหม่ ท่านบอกว่าเพราะปฏิบัติธรรมนี่แหละจึงทำให้สติปัญญามันขาด มันเห็นชัดยิงขาดนะคำว่าขาดในที่นี้คือมองขาด เมื่อนั่งคุยกับใครก็สามารถรับรู้สภาวะจิตของแต่ละคนได้ว่าเขามาแบบไหนแล้วก็ใช้สติปัญญาในการวางแผนกลยุทธ์อย่างเด็ดขาดจึงทำให้ธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรืองด้วยซ้ำจนวันหนึ่งที่ท่านละแล้วไม่เอาแล้วว่าเบื่อหน่ายกับธุรกิจต่อให้ทำแค่ไหน ก็ไม่ได้ทำให้ท่านพ้นทุกข์ท่านก็เลยตัดสินใจ ออกบวชแต่ในระหว่างทางที่ท่านปฏิบัติธรรมท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลใน ฆราวาสในเพศฆราวาสจนท่านก็ตัดสินใจออกบวชเพื่อไปสุดทางของท่านคือเป็นพระอรหันต์นะคะอันนี้ก็สิ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนถ้าเราเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยอย่างแท้จริง เรามีไว้ใช้แก้ปัญหาเผชิญกับปัญหาพระพุทธเจ้าไม่เคยให้ หนีความทุกข์ท่านให้เผชิญกับความทุกข์ท่านไม่เคยบอกว่าความโกรธเป็นสิ่งที่ชั่วแต่ท่านให้เห็นความโกรธจนความโกรธดับจึงรู้ว่าเราควบคุมความโกรธได้เมื่อเราเห็นความจริงของความโกรธ เข้าใจไหมนี่คือศาสนาแห่งปัญญาอย่างแท้จริงศาสนาที่ทำให้เราเผชิญปัญหาด้วยปัญญาฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะใช้วิธีการบวชหนีหรือเข้าวัดหนีอันนั้นนอกจากจะไม่ได้ช่วยตัวเองแล้วยังไม่ได้ช่วยศาสนาด้วยอย่างนึงนะที่ครูอยากจะบอกคือเราไม่ได้อยากให้เราฟังแล้วเราไปซ้ำเติมท่าน คนบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมเราจึงมีหน้าที่กระจายธรรมะแท้ให้คนได้รู้เพราะว่าคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้พอเขาไม่รู้เขาก็เข้าใจว่าอย่างน้อยฉันเข้าธรรมะฉันเป็นคนที่ถูกต้องแล้วฉะนั้นเวลาที่เราเข้าสู่ทางธรรมอะถ้าเราเข้าจริงๆอะเราจะไม่มีอัตตาที่จะมาบอกว่าเราดีกว่าคนอื่น นะคะถ้าเกิดเราเข้าวัดแล้วเราบอกว่าเราดีกว่าคนอื่นแสดงว่าคุณไม่ได้เข้าวัดจริงคุณแค่เข้าไปในสถานที่สิ่งก่อสร้างที่คนเรียกว่าวัดแต่จิตคุณไม่ถึงวัดนั้นถ้าเกิดเราเข้าไปเราก็ไม่ได้เข้าไปเพื่อไปบอกว่าฉันดีกว่าคนอื่นคนไม่นั่งสมาธิไม่ดีคนไม่ปฏิบัติคนไม่สวดมนต์ไม่ดีอย่างนี้ไม่ใช่อันนั้นแปลว่าคุณยังใช้ธรรมะไม่เป็น นะคะฉะนั้นตัวเราเองก็เหมือนกันเราฟังมาถึงจุดนี้เราก็ไม่ใช่ฟังแล้วเอาไปบอกว่าอุ๊ย คนนั้นทำผิดคนนี้ทำผิดเขาแค่ไม่รู้เรามีหน้าที่ทำให้เขารู้ได้ไหมถ้าทำได้ทำทำไม่ได้ปล่อยวางสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนถามกลับมาที่ตัวเองดีกว่าแล้ววันนี้เราทำดีแล้วหรือยังนะคะโอเค ฝากไว้เท่านี้ เอาละค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะดีใจด้วยที่เราเป็นผู้พัฒนาตนให้เป็นผู้มีปัญญาทำต่อไปค่ะยังมีหนทางในการพัฒนาปัญญาของเราอีกเยอะค่ะอย่าเพิ่ง ดีใจ จนลืมพัฒนาต่อแต่จงภูมิใจที่เราเริ่มพัฒนาแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะเจอกันใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุมาเติบโตด้วยกันนะคะ